วันนี้เราจะมาหุงข้าวกันจ้าทุกคน ด้วยหม้อหุงข้าวดิจิตอลจากGaaborนะคะ ขนาด 1 ลิตร มีหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้มาก เราก็ดูมีฟังก์ชันหุงข้าว ทำข้าวต้ม ทำเค้ก หุงธัญพืช แล้วก็จะมีการตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ มีปุ่มตั้งเวลา วันนี้เราก็จะมาหุงข้าวค่ะ ก็จะมีเขาก็จะแถมถาดนึ่งอเนกประสงค์ให้ด้วย แล้วก็จะมีถ้วยตวงอเนกประสงค์ให้ เอาถ้วยตวงฉันหายไปไหนคะ มีแต่ถาดนึ่ง เราก็จะวนให้ดูรอบๆหม้อนะคะ ขนาดข้างนอกก็คือใบค่อนข้างใหญ่เลย แต่ข้างในก็คือความจุ 1 ลิตรนะคะ กดให้ดูข้างใน เอาหาปุ่มกดไม่เจอ <laughs> กดไม่ได้อีก นี่นะคะก็คือความจุด้านในนะคะ หุงข้าวได้ 1 ลิตร วันนี้เราก็จะหุงข้าวกล้องนะคะ ฝาด้านบนนี้ก็จะข้างในจะถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ แต่ก็ยังไม่ได้ถอดล้างนะคะ ใช้งานง่ายมากค่ะ แค่เสียบปลั๊กเข้าไป แล้วก็กดปุ่มเลือกเมนูที่เราจะทำ วันนี้เราจะหุงข้าวนะคะ เราก็กดไปที่ปุ่มกดหุงข้าว แล้วก็กดไปที่ปุ่ม start ค่ะ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะคะ ก็จะเป็นขีดขีดวิ่งวิ่งหมุนหมุนไปอย่างนี้ ก็ยืนดูไปค่ะ ให้เพลิดเพลิน มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อย่าไปดูนานค่ะ มันจะง่วงนอนนิดนึง เราก็ปล่อยให้มันหมุนไปนะคะ ให้มันหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่มันหมุนไปเราก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ ก็ไปทำกับข้าวรอ เดี๋ยวข้าวสุกจะได้มาทานหน้านี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
หุงเสร็จแล้วค่ะมันก็จะขึ้น อยู่ตรงคีบ
ก็จะขึ้นอยู่ที่ Keep Warm นะคะ มันก็จะรักษาความอุ่นให้เราไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะทำกับข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็มาเปิดดูข้างในกันนะคะ ว่าข้าวที่เราได้ออกมาเป็นยังไงบ้าง กดออกมาอาเด้งอาลากออกมาจ้าลากหม้อออกมาค่ะ ฝาก็ไม่ค่อยเปิดอาดันขึ้นนิดนึงอาเห็นข้าวแล้วนะคะ ข้างใน ข้าวที่ได้ออกมาก็หน้าตาสวยงามน่ารับประทานนะคะ เราจะตักมาให้ดู เราชอบทานข้าวแฉะหน่อย ข้อดีก็คือมันจะไม่ไหลเลอะเทอะนะคะ